สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่ผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer นะฮะวันนี้เรามาเล่นตำแหน่งออฟเลนอย่างเอรลนนะฮะตัวนี้ค่อนข้างก็ออฟเลนก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะครับเ่แ็่เดียวนะตอนนี้ป่าเราโดนปวดกูมาแล้วเว้ยกูมาต้องมีคนตายล็อกขา ต้องแตกต้องแตกหน้าดียังไ,ไ,<อ>ไงเแต่มันเยอะนะเนี่ยเข้าไปจะคุ้มเปล่าวะ nít <laughs> điều bớt, hừ hừ, xè đai. They need Nít đèo, nít đèo đưa stun. เราเจอกับเวเลสนะครับต้น่าจะออกตัดเลือดหรือเปล่นาน่าจะต้องออกตัดเลือดนะออกเกีือแล้วไงใจยเย็นเพ <c oughs> ื่อนเบาได้เบาเปิด้อมเลยนะครับซือห้าอะไไหมห่วงคลิปไหมไม่ห่วงดีกว่ายวตายฟรี <c oughs> ไม่คุ้มไอบาฟาโดนแล <debuted. S 2> <c> ้วสกัดเรียบร้อยสกัดกูโดนแล้วไงอันติรึเปล่าอันติมาอันติสวนกับ ต้นเกมเราเล่นแบบใจเย็นก่อนนะครับต้นเกมไม่ค่อยเล่นนะไม่ค่อยเล่นนะครับตนนัวนี้ไม่เปลื่นเราไปล่างหมดเลยวะ จะปิดใช่ไหมเนะี่ยอ้าวชิปหายกระโดดเข้าไปเรียบร้อยได้ไหมนะไม่ได้หนึ่งโอ้ยน่าเข้าว่ะมาล็อ,ลอกสักตัวเดียวเฮ้ยเพื่อนมาดิ จอดเมื่อกี้ไม่น่าจะคุ้มนะครับทำไมมันยังมีล็อกวะกูละงงไอ้สกัดกูยังไม่ได้ฟ้าเลยเนี่ย The been defeated. The past is a dream. Tomorrow is a new day. Your tower has been destroyed. จับเฮ้ยช่วยเพื่อนดิโอ้โหโอ้โหล้มไม่พัก หนีดีครับเราเหียอะไรล่ะหนีดีครับโอ้ไม่รอดว่ะเราหาจังหวะเอาป้อมดีวกว่นนญญาฮะเราต้องฆ่าเขาบ้างนะฮะ เขาจะเกิดเกินไปดีปอ้อมเลยปะเออสกัดกูโอ้โว้ <coughs> you have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Did you know? Oh, I'm in a minute. Attack the enemy tower. Oh, no. The past is a dream. Tomorrow is a new day. Even if I forget my name, I'll remember her smile. Hmm. Your team has destroyed a tower. Hmm, one may die. Your tower has been destroyed. <laughs> <laughs> แห่งเ็นนมโอเคแรงอยู่้วเนี่ยการบนทันหรือเปล่า

<Ultimate. S 1> จะได้อีกนะแต่ว่าเดี๋ยวบ้านแหตุไบโอยิงพี่โอ้ทางนี้ไม่กันบ้านแนละ้วฮะไปบนีกว่งวะโอไปออกเป็นกันเวทนะฮะ if I forget my name, I'll remember her smile. Hey, t Your team has destroyed a tower. Enemy onslaught. here we go! Just down! The past is a dream. Tomorrow is a new day. Tao nhiên búa. Oh, gần như anh. Tao nhiên búa. Tao nhiên búa. Tao nhiên ฟังสวยโอ้เออโอเคตายสิว่าจะล็อกไฮยาล็อกโดนอันนี้เฉยเลย Known death, so I know how precious life is. Hey, lock you have been defeated. for the battle you're done for here we go my life reborn for the battle เลือดยิงยิงเรียบร้อยน่าจะอีซี่แล้วฮะ hơi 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 forget my name i remember her smile team has destroyed the tower เอา oh, ฮะ

ทำไมต้องจบครัตเราตายตลอดเลยวะ <c oughs> มันเป็นอย่างนี้อีกเดียวอะ <c oughs> พระเอกต้องตายตอนจบนะครับล <c oughs> ่วงมาคอนไม่รู้กี่รอบเลยเฮ้ย <c oughs> hey. เอาอะเซนก้ามาวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นตัวอย่างอเลนนะครับอเลนจุดสำคัญอยู่ที่สกิล2ของมันนะครับถ้าเราล็อกขาไม่ได้เราก็ต่อคอมโบไม่ได้นะครับสกิลสองของอเลนนี่ถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของตัวมันเลยนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub s c r i b e เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยน,นะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ